วันนี้มาก่อไฟไล่ยุงนะครับ ฝนเพิ่งตก ชื้นๆเปียกๆอยู่ไม่รู้จะก่อติดหรือเปล่าน่าจะก่อยากหน่อย คือไม้ที่ใช้นะครับ ควรจะเป็นไม้ผุๆเช่นว่าอย่างท่อนนี้ เพราะเวลามันไหม้มันจะไม่ไหม้เป็นลูกไฟนะครับมันจะไหม้ซึมลึกควันออกฉุยๆตลอดนะครับ มันจะได้ทนแต่ดีที่สุดก็ ธูปกันยุงนะครับธูปที่จุดกันยุงนั้นเหมาะ เพียงแต่ว่ามันหมดไวนะครับแต่ละก้านใช้เวลาแค่ประมาณสักชั่วโมงหน่อยๆก็หมดแล้ว แล้วมันเปลืองนะครับ มันเปลือง อีกอย่างถ้าจะทำ ใช้วิธีธรรมชาติวิธีพื้นๆแบบ โบราณคนโบราณก็ทำนะครับ ใช้สุมไฟ นี่ครับใช้ กาบมะพร้าวแห้งเป็นเชื้อ แล้วก็ พวก มะพร้าวทั้งเปลือกที่ผ่าแบ่งครึ่งนะครับ ไว้มาครอบเพื่อว่าจะทำให้ควันทนขึ้น มันจะ ไม่แบบช้าๆเอื่อยๆคือจุดประสงค์คือต้องการควันนะยิ่งควันยิ่งเยอะยิ่งดีเพราะว่า ช่วยไล่ยุงนะครับ ครับเดี๋ยวมาเริ่มก่อกันเลยนะครับ ครับ ก็มาหาเชื้อไม้เศษไม้ที่แห้งนะครับมาทำเป็นเชื้อไฟก่อน โดยการใช้ กาบมะพร้าวแห้ง เป็นตัวนำเชื้อ เป็นตัว ติดไฟก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็หาพวกเศษไม้เล็กๆที่แห้ง แค่ก่อให้ติดก่อนนะครับ แต่ระวังมากที่สุด เพราะว่าไฟนี้อย่างขี้วัวถ้าเกิดแห้งนี้เขาจะเป็นเชื้อไฟอย่างดีเพราะฉะนั้น ขี้วัวหรือวัสดุที่ติดไฟง่ายรอบๆกองไฟก็พยายาม เคลียร์ออกให้ห่างนะครับ ไม่งั้นก็จะลาม อาจจะเป็น เกิดไฟไหม้อันตรายนะครับ ไม้ที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงนี่ก็ ควรจะเป็นขอนไม้ที่ว่าผุนะครับ เป็นไม้ประเภทไม้เนื้ออ่อน ผุเพราะว่าเขาจะไหม้แบบช้าๆเอื่อยๆไม่ไหม้ลุกวูบวาบนะครับ ไหม้ซึมคล้ายๆแบบ ยากันยุงนะครับ ควันก็จะออกไปเรื่อยๆ ครับอาจจะก่อยากหน่อยต้องช่วยเป่า ครับปกติชนบทเมื่อก่อนสมัยก่อนก็จะทำลักษณะนี้ เขาจะก่อไฟเพื่อเป็นการไล่ยุงไล่สแตงพวกแมลงมารบกวน พวกสัตว์เลี้ยง ครับขี้วัวรอบๆนี้ก็ต้องเป็นขี้วัวที่ชื้นนะครับที่เปียกนะครับถ้าแห้งแล้วมันจะเป็นเชื้อไฟ อาจจะลามไปไหม้วัวเราก็ได้ ต้องเคลียร์รอบๆบริเวณรอบๆนี้ก็ต้อง เคลียร์ออกให้หมดนะครับ พวกวัสดุที่ว่าติดไฟง่ายเช่นเศษใบไม้แห้ง ต้องระวังนะครับเพราะว่าไฟนี่ก็อันตราย นี่ครับขอนไม้ก็ผุๆดีนะครับมันไม่ไหม้แบบ วูบวาบมันไหม้แบบ ซึมลึก ควันฉุยๆคล้ายๆ ควันบุหรี่นะครับคล้ายๆควันจากบุหรี่ ขอยากหน่อยนะครับเพราะว่า เมื่อคืนฝนตกชื้น โอเคไฟเริ่มติดแล้ว นะครับ ควันก็จะ ไปไล่ยุง พอใช้ควันไฟนี้ ดีกว่าใช้ธูปกันยุงจุดนะครับเพราะว่าปริมาณควันนี่มันจะเยอะจะมากกว่าแล้วมันจะทนกว่าธูปกันยุง ถ้าเกิดไฟมันลุกโชนมากขนาดนี้ ถ้าเรามั่นใจว่าไฟมันติดดีแล้ว ก็หาพวก วัสดุที่มีความชื้นเช่นว่า ใบไม้ใบหญ้าที่ชื้นๆนะครับ เอามาสุมทับข้างบนอีกทีหนึ่ง เพื่อเป็นการไม่ให้ไฟมันลุก ให้มันไหม้แบบเป็นควันเป็นซึมลึก นะครับ ครับผมใช้ใบยูคาสดนะครับเป็นสมุนไพรชั้นดี สำหรับไล่แมลงนะครับ หรือถ้ามีใบตะไคร้สดก็ได้นะครับ สำหรับผมนี้สะดวกที่สุดคือใบยูคา สดนะครับ เอามาเพื่อมาสุมข้างบน มากองข้างบนให้เยอะหน่อยเพื่อว่าควัน จะได้เพิ่มควันเยอะๆแล้วอย่างไฟจะได้ไม่ลุกโชนอย่างนี้ให้มัน เป็นบอกควันบอกเอื่อยๆนะครับลักษณะนี้ เพราะว่ายูคานี้ก็จะมีกลิ่น ของยูคาเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขานะครับเมื่อโดนไฟไหม้แล้วก็กลิ่นก็จะออกฉุยๆหอมเบาๆนะครับ ซึ่งว่าแมลงเขาไม่ชอบ แมลงเขาจะหนี ครับดีมากครับประหยัด กว่าใช้ธูปกันยุงครับ หรือถ้าใครมีทุนหน่อยก็ ทำเป็นมุ้งนะครับทำเป็นมุ้งเอามุ้งมากาง แต่ก็เพิ่มต้นทุนหน่อยนะครับ แต่สำหรับผมใช้วิธีนี้สะดวก ก็ลงทุนน้อยอีกอย่าง ไฟนี่ก็ทน ได้หลายชั่วโมงนะครับ ครับสำหรับ วันนี้ ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ